สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมา tmotortrip.com ครับวันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวของอีกหนึ่งแบรนด์ฮะไอออนนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะตัวนี้เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่จะเข้ามาทำตลาดนะตอนนี้ฮะคือเข้ามานี่เลยยี่ห้อรุ่นของเขาก็คือ Hyptech ครับเป็น ต้องบอกว่าแนวรถเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบ สปอร์ตนะออกแนวสปอร์ต SUV ต้องใช้คำนี้ดีกว่าฮะคือประตูด้านหน้าเนี่ยอาจจะดู เปิดสองฝั่งเราคุ้นตานะแต่ว่าด้านหลังเนี่ย มันเป็นแบบปีกนกขึ้นไปฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นตัวจริงเหมือนกันนะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแต่ผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชมไปก่อนฮะว่ามีอะไรบ้างดูกันแบบคร่าวๆนะไม่ได้แบบ รายละเอียดเป็นยังไงเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลอยู่ในมือเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูกันก่อนนะว่ารถเขามีอะไรบ้างครับนี่ท่านผู้ชมครับมาดูดีไซน์รอบคันของเขาก่อนฮะถ้าเกิดดูเส้นสายของเขานี่ต้องบอกว่าเขาจะเน้นความโค้งมนเป็นหลักนะไม่ได้มี ความเฉียวความ เฉียบคมสักเท่าไหร่ฮะแต่บอกได้เลยว่าเขาดูเรียบแต่เน้นความหรูหราทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมต้องเป็นแบบนั้นผมก็ต้องบอกว่านี่มันเป็นสไตล์ของรถไฟฟ้าฮะแต่ที่เน้นแน่ไอสิ่งที่เขาใส่มานี่ฮะชุดไฟตรงนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่มันคริสตัลเจรไนชัดๆโอ้โหเป็นไง ดูดีนะนี่ให้มาแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดว่าเขามีอะไรบ้างนะด้านหน้าแน่นอนนะเท่าที่สังเกตเห็นนี่คือจะมีชุด เซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด4จุดครับมีกล้อง360องศาแล้วที่สำคัญมี นี่ฮะเรดาร์มาให้เพราะฉะนั้นระบบความปลอดภัยผมว่าตามสไตล์รถที่มาจากประเทศจีนเนี่ยเขาจะให้มาค่อนข้างเต็มฮะ ค่อนข้างครบเลยแหละผมว่านะ ล้อด้านข้างนี่ฮะขนาดใหญ่มากโอ้โห นี่ฮะใส่ยางโยโกฮาม่ามาให้นะตอนนี้คือผมยังไม่รู้ว่าเขามีรุ่นไหนมาบ้างเพราะว่าเนี่ยรีวิวก่อนงานเปิดตัวก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนครับไปพร้อมกันกับผมเลยว่ารุ่นนี้เขามีอะไรบ้างฮะ ล้อนี้ก็ยังเป็น ฝาครอบนะ นี่ฮะเป็นชุดฝาครอบครับ โอ้โหขอบ20นะท่านผู้ชมครับ ขอบใหญ่อยู่นี่ฮะ ด้านข้างเป็นฝาครอบฮะท่านผู้ชมครับขยับมาด้านบนนี่เราจะเห็นกระจก ที่ ดูเรียบตัดขอบด้วยโครเมียมนะไฟเลี้ยวฝังที่กระจกแล้วก็มี นี่ฮะเห็นกล้องไหมฮะท่านผู้ชมครับมีกล้องอยู่ด้านนี้ฮะกล้อง360องศาของเขาครับผมว่ากล้องของเขาเนี่ยน่าจะชัดอยู่ชัดเอาเรื่องเลย ถ้าสังเกต ground clearance ค่อนข้างสูงนะ ระยะห่างจากพื้นชายด้านล่างจากพื้นนี่ค่อนข้างสูงแน่นอนที่สุดก็ต้องหวังที่จะต้องลุยได้อะไรได้ประมาณนั้นนะ นี่ฮะ นี่ มือจับของเขาก็ซ่อนไว้แบบ เรียบนะนี่ กดเปิดฮะท่านผู้ชมครับนี่ ตรงนี้ฮะนี่เขามีมาให้ครับรุ่นนี้เป็นแบบ นี่ฮะ เปิดแบบ4ประตูนะอันนี้เป็นตัวเปิดแบบ4ประตูด้านท้ายมีช่องเก็บของเก็บสัมภาระฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ อ้าว ก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้คือเท่าที่ดูที่เห็นจากสายตาในเบาะนั่งก็พับแยก 60-40 นะ พับราบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องพับราบเพราะเขาไม่ควรจะกักเอาไว้นะ นี่ฮะมือเปิดก็เป็นไฟฟ้าครับ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือนี่ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ น่าจะเป็นตัวเรดาร์ เรื่องของความปลอดภัยฮะ ตัวจับต่างๆน่าจะต้องอยู่ตรงนี้นะผมว่านะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามาไว้ที่ชายกันชนด้านล่างเนี่ย ปัญหาน่าจะมีนะถ้าเกิดว่าเกิดการชนมันจะเป็นยังไงฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้โหชุดไฟนะ โอ้โหนี่เจียระไนมาแบบ เอาเรื่องเลยนะ กระจกด้านข้างเป็นยังไงฮะกระจกด้านข้างของเขาจะเป็น frameless นะท่านผู้ชมครับไม่มีกรอบ ประตูมาให้ไม่มี ทั้งหมดเลยฮะ นี่ฮะภายในของเขา โอ้ใหญ่โตอยู่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะ มาดูรุ่นนี้ก่อนนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะรุ่นนี้จะเป็น Luxury ฮะรุ่นนี้จะเป็นพรีเมียมครับต่างกันตรงที่ประตูตัวนี้ก็อย่างที่บอกตัวนี้เปิด4บานปกตินะแต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Luxury เขาจะเป็นปีกนก ด้านหลังประตูด้านหลังครับโอ้โหแต่อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเกิดมองจากตรงนี้เท่าที่เห็นเนี่ยแม่ค่อนข้างจะใช้วัสดุ ที่เนี้ยบอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าหน้าจอนี่จะชวนให้นึกถึงของเนต้านะ เล็กๆกระทัดรัดนะหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านฮะมีโบนี่ฮะ multifunction แต่เป็นบอลครับ สั่งตรงนี้ครับ เนี่ย หน้าจอกลางใหญ่มาก นี่ฮะหน้าจอกลางเท่าที่เห็นนี่คือยังไม่รู้ว่ามัน flip ได้หรือเปล่าครับแล้วก็มีส่วนไหนอีกฮะกระจก ไร้ขอบครับเนี่ยฮะ เขาบอกว่าการชาร์จ1ครั้งเนี่ย ของรุ่นนี้สเปคคร่าวๆนะผมยังไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าชาร์จ1ครั้งจะวิ่งได้ไกล680ประมาณนั้นนะต่อการทดสอบ1ครั้งฮะภายในเบาะค่อนข้างนุ่มนะ คือให้เบาะ ก็โอเคอยู่มีปรับไฟฟ้าจากด้านหลังก็คือนี่ฮะมีสวิตช์ปรับไฟฟ้า มาให้ครับนี่ฮะแล้วที่สำคัญคือหลังคาเป็น panoramic นะ ขนาดใหญ่ฮะการรูปเลยยาวๆเลย นี่ฮะหลังคาใหญ่เอาเรื่องอยู่เบาะนั่งปรับ ไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับ8ทิศทางมีเบาะนวดด้วยรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงผมว่า ambient light มีมาให้นะ น่าจะจัดเต็มผมว่าไม่รู้กี่เฉดละนี่ฮะ ambient light มีมาให้ด้านข้าง เอ้ยรุ่นนี้เขาฝังลำโพงไว้ตรงนี้เลยนะที่หัวเบาะนะ เพราะฉะนั้น พลังเสียงน่าจะได้อยู่ น่าจะกระหึ่มอยู่คนขับน่าจะแบบ อย่าไปฟังดังมากก็อาจจะแบบไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยนะผมว่าส่วนอื่น โอ้โห พอเข้ามานั่งเบาะหลังท่านผู้ชมครับ เฮ้ยผมว่าเขาออกแบบด้านบนนี่เป็นแบบ two-tone นี่มันทำให้นี่มากเลยนะ มันให้รู้สึก ความรู้สึกโปร่งมากเลย นี่ฮะด้านหลังดูรู้สึกโปร่งเลยนะแต่ตอนนี้คือผมยังไม่รู้ข้อมูลรายละเอียดลึกๆเป็นยังไงบ้างนะเอาเนี่ยฮะเท่าที่ดูโดยประมาณแบบนี้เลยเดี๋ยวขยับไปดูอีกหนึ่งรุ่น โอ้โหท่านผู้ชมครับ สังเกตอะไรไหมฮะ ประตูฮะเป็นแบบ frameless นะไม่มีขอบนี่ฮะ เขาจะไม่มีขอบเห็นไหมครับเป็น frameless นี่ฮะปิดมาให้โอเคอยู่นะนี่ฮะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับ อีกหนึ่งรุ่นจะเป็นรุ่น luxury นะเขาบอกว่าพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายกันหมดครับก็คือจะมีต่างกันที่ล้อแม็ก จะคนละลายกันไม่เหมือนกันฮะอันนี้ไม่ใช่ฝาครอบครับ จะเป็นก้านเลยอันนี้จะเป็นล้อแม็กแบบเป็นก้านเลยถ้ารุ่นพรีเมียมจะเป็นรุ่นฝาครอบนี่ฮะแต่อันนี้เป็นประตูนี่นะ อ้าวเป็นไง โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันดูหรูหราหมาเห่าอยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คงจะไปจอดที่อาคารจอดรถในบ้านเรานี่จะต้องคิดกันพอสมควรนะในการที่จะเปิดผมคิดว่ามันน่าจะตั้งระดับได้นะโอ้โหแต่รุ่นนี้บอกได้เลยภายในนี่ อะไรขนาดนี้ครับเนี่ย อุ้ย ตกใจคิดว่าประตูมันจะปิด โอ้โหภายในนี่ดู พรีเมียมมาก เดี๋ยวนะเวลาที่เขาเปิดนี่มีเสียงด้วยฮะ เนี่ย ดูครับ โอ้โหเบาะหน้าเงาเรื่องอยู่นะ แม่นิ่มเนี่ยสีครีมนะใช้โทนสีครีมเป็นหลักครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ มีที่วางแขนมาให้ครับมีที่วางแขนวางโน้ตบุ๊กแล้วก็ด้านล่างนี่เก็บของฮะแต่ฝั่งนู้นน่าจะเป็น ที่วางเท้านะถ้าดูไม่ผิดแสดงว่าเบาะจะต้องปรับได้ยาวอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ โอ้โห รุ่นนี้จะเน้นไปทาง เรื่องของความหรูหราเลยนะเป็นหลักเลยนี่ให้มันดู luxury จริงๆฮะ นี่ฮะ เท่าที่เห็นอันนี้ผมตามที่สิ่งที่เห็นเลยนะอันนี้น่าจะเป็น wireless charger มาให้ครับ ตรงนี้เป็นหนังนะที่วางของตรงนี้เป็นหนังวางโทรศัพท์วางอะไรนี้เป็นหนังฮะมีที่วางแก้วมาให้ครับ ตรงนี้ ช่องวางของ นี้ปรับเหมือนกันครับกับรุ่นที่เราพาชมไปก่อนหน้านี้ครับ นี่ฮะหน้าจอกลางข้างใหญ่แต่ว่าคุณภาพกล้องนี่โอ้โห ชัดดีจัง นี่ฮะ แต่ว่าทุกครั้งที่เขาเปิดนี่ฮะอันนี้จะเป็นพรีเมียมครับ ดำเงา piano black ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับเวลาเปิดปิดโอ้โห ผมว่าก็โอเคอยู่นะสวยอยู่นะ นี่ฮะแต่ผมว่าสไตล์ของเขานี่จะเป็น <laughs> ยังท่านในความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่ามันยังดู หรูเกินจริงไปนิดนึงแต่ว่าก็โอเคแหละนี่โอ้โหไฟท้ายนี่ คริสตัลเลยนะเจียระไนกันมาแบบนี้เลยนะโอ้โห นี่ฮะ สุดยอดฮะไฟท้ายก็เป็น daytime เป็นยาวๆเป็น tail light ยาวๆครับ นี่ฮะ ประตูเปิดนี่เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ นี่ฮะพื้นที่เก็บ โอ้เอาเรื่องอยู่เบาะนั่งพับ 60-40 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นี่ฮะ นี่ฮะโดยรวมประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ นี่เลยผมยังไม่รู้ราคานะตอนนี้พาชมไปอย่างนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้ทดลองหรือว่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ เนี่ยฮะเท่าที่ผมพาชมก็จะประมาณนี้เลยฮะผมบอกว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะเข้ามาทำตลาดราคายังไม่ทราบเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องใครจะซื้อก็ต้องตัดสินใจนิดนึงเพราะว่า สงครามราคากับรถจีนเนี่ยยังดูเป็นอะไรที่ชวนให้คิดอยู่พอสมควรนะเพราะคนที่ซื้อไปก่อนส่วนมากจะช้ำที่หลังหรือเปล่าเรายังไม่รู้แต่ว่า ให้มาขนาดนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันฮะว่าเขาจะ ไปในทิศทางไหนเดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมครับประตูด้านหลังนี่เดี๋ยวนะ โอเคครับนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวว่าเอาแล้วเป็นว่าถ้าเกิดมีรายละเอียดยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมยังไงนะโอเคถ้ามีโอกาสได้ขับก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ วันนี้ไปก่อนฮะ